จำน้องคนนี้ได้ไหมครับ คิดถึงกันไหมครับ น้องน้ำใสจำได้ไหมครับ สบายดี สวัสดีครับ ผมเคยเอาน้องเขามาออกประมาณ สอง ครั้งนะฮะ แล้วก็มีแฟนเพจออกมาชื่นชมน้องเขาเนาะมีความน่ารัก มีความสดใส แล้วก็พูดเก่งมากอ่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้น้ำใสเห็นโจรดำสักลายแน่อย่าบ่ต้องไปใกล้ผู้โจรนะผู้โจรมันน่าตายานนะอี ตายา อย่าออกเด้อไปลิ้นใส่นะ บ่ต้องไปลิ้นใสเวลามืดนะเด็กน้อยไปนะมันจะจับเบาผู้ใดให้ โจรที่มาจับ
จนทำให้น้องเขานะตอนนี้โด่งดังไปอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยโอ้โหคนดูเป็นล้านๆวิวเลยนะ น้องน้ำใสนี่เขาเป็นเด็กน้อยที่อยู่ที่สปปลาวนะครับ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ น้องเขาน่ารักมากๆ เขาพูดได้แบบ
สวัสดีค่ะได้มาที่แล้วอย่าลืมบอกน้ำใสด้วยนะ น้ำใสมีของฝากเด็กๆน้อยๆให้ค่ะ ถ้ามีโอกาสน้ำใสก็อยากเจอมากๆค่ะ ติดตามผลงานพี่ตลอดนะรักพี่นะขอบคุณค่ะขอให้พี่มีความสุข Merry Christmas นะคะรักพี่ที่สุดเลยค่ะค่ะ
แล้วคนก็ติดตามกันทั้งทั่วลาวแล้วก็ที่ทั่วไทยนะฮะ คนไทยนี่คือได้ดูคลิปน้องเขาเนี่ยเป็นล้านนะ เอาจริง เชื่อไหมครับว่าญาติผมเองเพื่อนผมเองเนี่ยเข้าไปกดไลค์น้องเขาเต็มไปหมดเลย ผมเห็นรายชื่อแบบอ้าวคนนี้ด้วยเหรอ คนนี้ด้วยเหรอ คนนี้ด้วยเหรอ แฟนเยอะนะเรา <laughs> ขณะเดียวกันตอนนี้เขามีโฆษณาเยอะมากเลยเต็มไปหมดเลยนะฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมปลาแซลมอนไม่ไหม้สดสดแซ่บแซ่บมาจากประเทศนอร์เวย์สายพันธุ์เทามาเลยเด้อ สวัสดีทุกท่านมาพบกับน้ำใส มือนี้ น้ำใสมีเคล็ดลับดีๆเด็กน้อยผู้ใด จื้อจำบ่ได้ดีจำเป็นต้องได้ฟังคลิปนี้ดีๆเด้อ
ผมก็เลยอยากจะมาเล่านะเหตุการณ์อะไรบางอย่างย้อนหลังให้ฟังนะฮะ ถ้าคุณเห็นคลิปของผมประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมา คุณจะเห็นว่าขึ้นรายการว่าสนับสนุนรายการโดยบริษัทชัวร์ซิตี้ฟู้ด เจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำปลาตาหอยหลอด และผลิตภัณฑ์ซอสตารวมรส พอคุณไหมครับ <laughs> นี่แหละครับคือสปอนเซอร์นะฮะที่เข้ามาติดต่อ แต่ก่อนหน้านี้ผมได้พูดถึงเรื่องน้องน้ำใสไปนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้นะครับ ก็คือได้เข้ามาติดต่อแล้วบอกว่าอยากจะติดต่อน้องน้ำใสทำยังไงดี ช่วยติดต่อให้ที เราก็เลยส่งผ่านไปให้คุณพ่อเขานะครับ แล้วคุณพ่อเขาเนี่ยได้เจรจาและตกลงกัน แล้วจนกระทั่งน้องเขาเนี่ยได้ทำการโฆษณาให้กับชัวร์ซิตี้ฟู้ดครับ ก็คือน้ำปลาตาหอยหลอดนั่นแหละ
สวัสดีทุกท่าน มาเลยเด้อน้ำปลานี้น้ำปลาแท้ น้ำปลามีคุณภาพน้ำปลากาหอยลอดจากบริษัทตัวซิตี้ฟูดประเทศลาวจำกัดมาแล้วเด้อทุกท่านบริษัทที่ได้มาตรฐานผ่านออย สะอาดรสชาติดีถึกปากราคาถึกใจแน่นอนโดยเอาปลาใส่ตันแท้ เอามาหมักถึงสิบแปดเดือนในท่านผู้ชมแล้วนำเอามาปรุงตามสูตรรับประกันความแซ่บเด้อบ่ว่าทานจะเห็ดลาบเฮ็ดแกงหรือว่าทานจะเฮ็ดต้มไก่น้ำปลากะหล่ำปีผัดน้ำปลาไข่ดองน้ำปลา หมูสามชั้นทอดน้ำปลากุ้งดองน้ำปลา ตำหมากหุ่ง ตำหมากแกงว้าวว้าวแล้วน้ำลายสิไหล อยากกินเด้อาหารแซ่บๆไผๆก็ให้กินแซ่บได้เพียงแต่ทานไส้น้ำปลากาหอยลอด เห็นว่าท่านผู้ชมมีสองชนิดให้เลือก ฝาสีเหลืองกับฝาสีเขียว นอกจากนั้น ยังมีน้ำส้มสายชู ซอสหมากเพชร ซอสหอยนางรม วัตถุแตงกินหมากนาว น้ำดื่มบริสุทธิ์ เลือกซื้อเลือกหาได้เด้อท่านผู้ชมง่ายๆเลย ตามห้างค้าทั่วไป แซ่บๆเด้อทุกท่านขอขอบใจ บ๊ายบาย
แล้วก็ได้มีโฆษณาต่อเนื่องมาเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วจนกระทั่งมาวันดีคืนดีนะฮะ เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็เลยมาติดต่อหาผมนะฮะว่าเออให้ผมเนี่ยอยากจะโฆษณาให้เขาด้วยนะฮะ ก็เป็นลักษณะของการที่เอาขวดไปวางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ให้ละกัน เป็นลักษณะของผู้สนับสนุนรายการละกัน ร่วมกันช่วยทำให้เกิดรายการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมาละกันนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณน้องเนาะน้องน้ำใสนะ น้องน้ำใสนี่แบบว่าเป็นคนช่วยพี่ได้โฆษณาเลยนะเนี่ย <laughs> ก็ต้องทั้งนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อเขาครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรามาดูแล้วเนี่ยก็คือว่าน้องน้ำใสเนี่ยตอนแรกเราก็ห่วงนะน้องน้ำใสเนี่ยจะเหนื่อยไหมนะโฆษณาเต็มไปหมดเลยแม้แต่โรงเรียนที่เขาเรียนอยู่นะครับตอนนี้เขาเรียนฟรีนะ
สบายดี ขอขอบใจผู้ใหญ่ทางโรงเรียน เอ ไอ เอส ที่ให้การสนับสนุนสาย
ก็เพราะว่าน้องเป็นคนเก่งไงมีความสามารถแล้วเขาก็เลยให้ทุนการศึกษาครับให้น้องเนี่ยเรียนฟรีนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันให้เป็นพรีเซนเตอร์สำหรับโรงเรียนนั้นด้วยอื อันนี้ผมว่าดีนะเป็นการส่งเสริมเวทีให้กับเด็กๆเนี่ยได้เกิดการแสดงออกนะฮะถ้ามีสิ่งไหนที่ดีเนี่ยผมว่าก็น่าสนับสนุนนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันผมผมว่าทั้งหมดเนี่ยก็มาจากคุณพ่อเขาครับคุณพ่อเขาที่มีการถ่ายทำคุณพ่อเขาตัดต่อนะฮะ
มื้อนี้มากับครอบครัว มานี่ ไปเบิ่งเลยกำลังกินอาหาร ธรรมชาติงามเนาะ งามเลย ไปหาน้ำปะไปหาน้ำ อุ้ยหมดหมดระวังหมด หมดได้หมดกัด โอเค โอเค โอเควันนี้นะเด็กน้อยถ้าบ่มีผู้ปกครองลงบ่ได้ ห้ามลงดินน้ำเด้อเป็นอันตรายทุกคนลอยไปพุ่นลอยไปพุ่นบ่เห็นแม่เลยน้ำใสมานี้ผู้ผู้มีผู้ปกครองอยู่ไกลพอ น้ำใสอยู่นี้ที่ว่ามีผู้ปกครองมานำเด็กน้อยอยู่คนเดียวห้ามอยู่ไกลน้ำคือน้ำใสนี่เด้อน้ำใสเมโคนแล้ว พอถ่ายคลิปอยู่
เอออยากจะโชว์หน้าคุณพ่อเขาเดี๋ยวอาจจะแบบขออนุญาตถ้าเกิดอนุญาตเดี๋ยวผมจะโชว์รูปให้นะฮะถ้าว่าไม่อนุญาตผมก็จะพูดเล่าเป็น background ไปอย่างนี้แล้วกันนะฮะทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็น่ารักนะฮะเขาส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยแสดงออกนะฮะแล้วก็ผมก็เห็นว่าแต่ละคลิปที่ออกมาครั้งหลังๆเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีบทละเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติของน้องเขาเองอะที่น้องเขาเองเขาคุยกับคุณยายคุณย่าได้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วเป็นชั่วโมงอะแล้วก็คลิปล่าสุดคือคลิปที่เขาไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันลักษณะของครอบครัวนะฮะเห็นแล้วน้องเขามี มุมมองเขามีความคิดที่สนุกสนานแล้วก็พูดออกมาได้โดยที่ไม่ต้องกลัวนะฮะผมว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเลี้ยงกันมายังไงนะฮะต้องขอชมเชยจริงๆนะฮะที่ทำให้น้องออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ผมก็เข้าไปเขียนคอมเมนต์เขานะครับว่าโหขอให้เที่ยวให้สนุกนะแล้วในเพจน้องน้ำใสนะฮะเขาก็เขียนมาว่า ขอบคุณมากเลยครับพี่พี่เป็นแรงบันดาลใจของหนู ผมเชื่อว่าน้องไม่ได้เขียนคุณพ่อนั่นแหละเป็นคนเขียน <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะครับที่เราเป็นแรงบันดาลใจส่งกันไปมานะฮะแล้วคลิปนี้นะฮะวันอาทิตย์แบบนี้คลิปเบาๆนะฮะเราก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้น้องเขานะครับโฆษณาเข้าเยอะมากๆถ้าอสังหาริมทรัพย์
สวัสดีท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมท่านใด สนใจอยากซื้อดินบอ ในขอบเขตนครหลวงเวียงจันทน์น้องใส่หูจักดินจัดสรร ราคาบ่แพง ทางเข้าสะดวกสบาย ห่างจากทางใหญ่ ไปเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม
คนอก็เข้าทั้งหมู่บ้านก็เข้า
มาใช้แชมพูผู้คุม มาใช้แชมพูผู้คุมสุมาลานี่เด้อ
ฉันละบอก
ทั้งยากันยุงทั้งแบบโหเยอะมากๆเลย
สบายดีท่านผู้ชม สมัยนี้นะแม่ยิงนี่นะเก่งหลายและทุกท่านมีความสามารถหลากหลายอีหลีได้ ต่อไปนี้น้ำใสจะมาแนะนำให้ฮู้จักบริษัทหนึ่งที่สร้างตั้งขึ้น โดยแม่ยิง ซึ่งเราเองก็เคยแต่งงาน มีลูกสามคน ปัจจุบันเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูกสามคน โดยบ่มีผัว แต่เราสามารถสร้างตั้งบริษัทขึ้นมา มีพนักงานหลายหลายคน
น้องเก่งมากๆเลยนะฮะ หันกลับมาดูที่ THAI LAO together เนี่ย ถ้าเกิดว่าสินค้าท่านใดอยากสนับสนุนเนี่ย เรายินดีนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยครับ ก็ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ก็คือถ้าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ น่ารักเนาะ เรามาเฝ้าดูการเจริญเติบโตของน้องเขากันครับ